มาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตสำหรับลูกค้าที่เป็น AIS ในระบบเติมเงินกันบ้างนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ก็มีหลายๆตัวนะครับแต่มันจะเป็นตัวที่จำกัดปริมาณการใช้งานนะครับ เมื่อเราเล่นครบตามจำนวนปริมาณแล้วความเร็วก็จะลดลงเหลือ หนึ่ง เมกะบิต per sec ไม่อั้นทันทีนะครับตัวที่นำมาแนะนำตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นราคา สองร้อย บาท แล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย ซึ่งเป็นราคาที่ถูกที่สุดนะครับ ถูกที่สุดสำหรับการโทรฟรีทุกเครือข่าย นาน สามสิบ วัน ในราคาเพียงแค่ สองร้อย บาทเท่านั้นนะครับความเร็ว สิบห้า เมกะบิต per sec นะครับ แต่จำกัดปริมาณอยู่ที่ ห้าสิบ จี บี นะครับ ห้าสิบ กิกะไบต์ หรือ ห้าสิบ จี บี ที่เราเรียกกันนะครับ ทีนี้เมื่อเราเล่นครบ ห้าสิบ จี บี ความเร็วก็จะลดลงเหลือ หนึ่ง เมกไม่อั้นนะครับ จาก สิบห้า เมกก็จะลดลงเหลือ หนึ่ง เมกไม่อั้นนะครับ เราก็ยังพอที่จะใช้ในการ เล่นเฟซเล่นไลน์ดูหนังฟังเพลง YouTube ยังได้อยู่ แต่มันอาจจะมีกระตุกบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นแค่ความเร็ว หนึ่ง เมกะบิต per sec ไม่อั้น ไม่ลด speed นะครับ ทีนี้รหัสในการกดก็คือดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเก้าศูนย์สองหก ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ย้ำแพ็กเกจโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะคุ้ม โดยเฉพาะท่านที่เอามาใช้ในการโทร โทรฟรีทุกเครือข่าย นาน สามสิบ วันเพียงแค่ สองร้อย บาทเท่านั้น ส่วนการได้เล่นอินเทอร์เน็ตนั้นก็ความเร็ว สิบห้า เมกะบิต per sec แต่จำกัดปริมาณอยู่ที่ ห้าสิบ กิกะไบต์นะครับ หรือ ห้าสิบ จี บี เมื่อเล่นครบ ห้าสิบ จี บี แล้วความเร็วก็จะลดลงเหลือ หนึ่ง เมกะบิต per sec ไม่อั้นทันทีนะครับ รหัสในการกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเก้าศูนย์สองหก ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ทีนี้เรามาดูเงื่อนไข คุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่านะครับ คุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่านี้จะต้องใช้วิธีในการแกล้งย้ายค่ายเท่านั้นนะครับ กดดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งดอกจันเลขบัตรประชาชนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก หลังจากนั้นก็ติดต่อไปที่เจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อที่จะ สอบถามกับเจ้าหน้าที่ว่าเบอร์เก่าของเรานี้สามารถที่จะทำตัวเน็ตตัวนี้ได้หรือไม่ แล้วก็คุณผู้ชมที่เป็นเบอร์ใหม่นะครับ เปิดเบอร์มาไม่เกิน เจ็ด วัน ซิมตัวไหนก็ได้ยกเว้นซิมทูฟลาย ซิมทูฟลายเอามาสมัครไม่ได้ ถ้าจะแบบชัวร์ๆก็คือซิม ซิมซูเปอร์โซเชียล ซิมซีด ซิม พม่ากัมพูชาอะไรเงี้ยนะครับ คือคือสมัครได้หมดเลยนะครับ แต่จะต้องเปิดเบอร์มาไม่เกิน เจ็ด วัน ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้วสมัครแพ็กเกจไม่ได้ หรือคุณผู้ชมที่ย้ายจากเครือข่ายอื่นอยู่มาเป็นเครือข่ายของ AIS ในระบบเติมเงินนะครับ ย้ายมาให้เสร็จ อย่าให้เกิน เจ็ด วัน ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้วก็สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับ รหัสตัวนี้สามารถที่จะสมัครได้จนถึงสิ้นเดือนมิอ่าสิ้นเดือนกันอ่าไม่ใช่ สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้นนะครับ ก็ถ้าท่านต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ก็รีบหน่อยก็แล้วกันนะครับ แต่สิทธิพิเศษสำหรับคนที่เป็นเบอร์เก่าเนี่ย คุณผู้ชมอาจจะได้ไม่อั้น สิบห้า เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed แล้วก็แถมโทรฟรีเฉพาะ AIS อย่างเดียวในราคา สองร้อย บาท สามสิบ วันนะครับ นั่นคือสิทธิพิเศษสำหรับคนที่เป็นเบอร์เก่านะครับ คุณกดแกล้งย้ายค่ายดูก่อนครับ ว่าเราจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวไหน เดี๋ยวพนักงานเขาจะดูโปรโมชั่นให้เราเอง ว่าเราจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวไหนสำหรับท่านที่เป็นเบอร์เก่านะครับ ส่วนโปรโมชั่นที่ว่าในวันนี้ก็คือเบอร์ใหม่กดรหัสได้เลย ย้ายค่ายมาก็กดรหัสได้เลยเช่นกันนะครับ แต่เงื่อนไขอย่าให้เกิน เจ็ด วัน ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้ว มันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ได้ เดี๋ยวเราก็จะต้องกดรหัสแกล้งย้ายค่ายอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลกับทางเจ้าหน้าเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วเจ้าหน้าที่จะดำเนินการให้เราได้หรือไม่นั้นก็แล้วแต่ทางพนักงานนะครับ ถ้าพนักงานบอกว่าดูแลให้ได้นั่นคือเขาสามารถที่จะทำแพ็กเกจโปรโมชั่นให้กับเราได้นะครับ นี่คือโปรโมชั่นที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับ มีหนึ่งตัวนะครับสำหรับวันนี้ แต่แต่จริงๆมันจะมีตัวอื่นด้วยนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยได้ ได้ เจ็ดสิบ จี บี แล้วก็ สามร้อย บาทได้ แปดสิบ จี บี นะครับ แต่ผมไม่แนะนำเพราะว่ามันราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ผมแนะนำตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหมาะแล้วนะครับ เวลาเราเล่นเราก็ไม่ต้องมันเหมาะกับคนที่เล่นน้อยๆนะครับ ไม่ได้เน้นอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าท่านจะเอาเน็ตแบบไม่อั้นจริงๆ เอามาเล่นแบบเยอะแยะมากมายเนี่ย ขอให้ไปอีกค่ายหนึ่งนะครับ ขอให้ไปค่ายอื่นนะครับ เขามีอยู่นะตอนเนี้ย หรือจะไปดูซิมรายปีก็ได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียของซิมรายปีของ AIS เนี่ยจะเป็นเน็ตจำกัด หนึ่งร้อย จี บี นะครับ แต่ซิมรายปีของค่ายอื่นนั้น เขามีแบบไม่อั้นไม่ลด speed นะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับว่าเราต้องการที่จะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ติดต่อ พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ